ทักษิณชินวัตรแววตาอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ไม่มีสู้ดีเลยพี่น้องมองเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมมองลึกเข้าไปข้างในว่าทักษิณชินวัตรใกล้จะจบเต็มทีผมเชื่อมั่นของผมอย่างนี้ครับใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้คอยดูก็แล้วกันไม่ต้องบอกว่ายุคที่เกจิอาจารย์ทำนายว่านารีขี่ม้าขาวหลังจากนั้นก็เป็นประเทศจัดศรีวิไลอย่าคิดนะว่ายิ่งลักษณ์เป็นนารีขี่ม้าขาวอย่าคิดนะว่าไอ้อุ้งอิงนารีขี่ม้าขาวมันจะขี่ม้าขาวได้ยังไงในเมื่อมึงเกิดมาพร้อมกับสีกากอบมันไม่ต่างอะไรกับพวกไอเวรร้ายนางมารร้ายทำลายชาตินะครับพี่น้องยังยังไม่ถึงนารีขี่ม้าขาวครับอย่าไปใส่ใจไอ้นี่มันพวกนางมารร้ายมาทำลายชาติทำไมมันไม่ทำลายชาติออกคลิปให้เขาเห็นได้ยังไงคลิปมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับคลิปมันมีว่าคุณเป็นขี้ข้าเขาใช่ไหมนี่เลยครับประเทศไทยมันเลยเสียเกียรติภูมิครั้งยิ่งใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรลูกของทักษิณชินวัตรผมไม่เชื่อครับว่าผู้หญิงเด็กตัวน้อยๆคนนี้ที่ทักษิณออกมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเก่งกล้าสามารถมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้พี่น้องเชื่อหรือเปล่าครับก็ไม่เชื่อเหมือนกันแล้วพี่น้องเชื่อมือทักษิณไหมครับไม่เชื่อใช่ไหมถูกต้องแล้วพี่น้องทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทยยี่สิบสองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงแม้เขาจะอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจแต่พี่น้องเชื่อไหมว่าในขณะที่เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณไม่ชี้แนะไม่แนะนำไม่ช่วยกันบริหารจัดการเลยครับถึงแม้ว่าอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจพี่น้องเชื่อเหมือนผมไหมครับว่าทักษิณก็ต้องก้าวก่ายชี้แนะชี้นำดิจิตอลวอลเล็ตเกิดจากใครถ้าไม่ใช่ทักษิณครับคนอื่นคิดเป็นไหมครับแล้วดิจิตอลวอลเล็ตที่เอาเงินมาใช้เป็นแสนแสนล้านเวลานี้เงินหายไปไหนแล้วครับสำเร็จไหมครับไม่สำเร็จครับเป็นพายุหมุนไหมครับเศรษฐกิจดีขึ้นไหมครับไม่มีแล้วนี่แหละความคิดทักษิณที่ทำให้ประเทศไทยดีขึ้นนี่ทำให้ประเทศไทยเลวลงครับเสียหายตั้งหลายแสนล้านครับแล้วอยู่มาสองปีเศรษฐาถึงปีเปล่าไม่รู้อุ้งอิงจะครบปีแล้วรวมกันเกือบสองปีเศรษฐกิจดีแล้วหรือยังถ้าเศรษฐกิจดีแล้วนะเพื่อนผมไม่ขายไม่ขุดดินขายแล้วขาดทุนหรอกครับเมื่อวานผมบอกไปแล้ววันนี้มันโทรมามึงช่วยขายที่ให้กูทีกูไม่ขุดดินขายแล้วกูจะขายที่ทั้งแปลงแล้ววะมันจะขายใครได้พี่น้องครับคนมันจนกันทั้งนั้นถ้าจะขายได้ก็นู่นไปบอกพวกกัฟเอเนจีนู่นทุนพลังงานทั้งหลายที่อุ้มทักษิณอยู่ณเวลานี้ครับพวกนั้นแหละมีเงินมีทองกอบโกยผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนี้คนพวกนี้ได้ผลประโยชน์แทบทั้งสิ้นแต่ประชาชนตาดำๆตายครับพี่น้องตายครับ